ครับก่อนอื่นก็แสดงความยินดีกับ ระยองนะครับเขาได้สามแต้มล้ำค่าเนาะ มันก็เสียหายแหละครับเราไม่ได้เราไม่ได้แต้มกับสุโขทัยนะแต่ว่ามันก็เห็นข้อผิดพลาด หลายอย่างเหมือนกันนะครับกับกับเกมวันนี้ซึ่งโอเค จะบอกว่า เราไม่ไม่อยากโทษใครนะครับเพราะว่ามันก็ หลายหลายอย่างนะมันมีครบครบรสชาติเนาะเริ่มต้นมาครึ่งแรกโดนจุดโทษนะแต่พอเราไม่เสียประตูเราได้ประตูนำครึ่งหลังโมเมนตัมมันเปลี่ยนนะมันเหวี่ยง มันเหวี่ยงหลายๆอย่างนะครับก็สองใบแดงนะแล้วก็ทำเข้าประตูตัวเองนะมันก็คงเป็นวันแย่ๆวันหนึ่งนะครับสำหรับทีมเรานะครับแต่ว่าโอเคมันไม่มีเวลามามาเสียดายนะลีกมันยังไม่จบนะเราก็ยังต้องต้องการแต้มเพื่อการันตีความอยู่รอดนะแต่ว่าด้วยจำนวนนัดมันก็เหลือน้อยนะครับเราก็ต้องกลับไปทำการบ้านนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือถามวันนี้มันเสียหายมันเสียหายหนักมากแหละนะแต้มก็ไม่ได้ด้วย นะแล้วก็นัดหน้าก็ลงไม่ได้ด้วยนะอันนี้มันก็เลยเป็นเป็นโจทย์ใหญ่เหมือนกันนะครับแล้วก็ สุดท้ายก็ขอบคุณนะขอบคุณแฟนบอลที่ตามเข้ามาเชียร์นะครับวันนี้ก็ ทุกคนทำหน้าที่ได้ดีนะครับผมบอกว่าถ้า ถ้าจะต้องโทษใครสักคนหนึ่งผมก็บอกนะบอลว่าไม่ไม่ต้องไปโทษใครนะมาลงที่ผมนะวันนี้มันโอเคมันอาจจะมีการ ปรับเปลี่ยนอะไรผิดพลาดนิดหน่อยแล้วผมรับเองนะครับแต่ว่าก็ยัง ยังเชื่อมั่นในทีมนะว่ามันมันก็น่าจะกลับมาได้